พี่ชายสิงโตที่มีชื่อเสียงในสนามรบ เมื่ออยู่หน้ากระรอกน้อย กลายเป็นน้องสาวที่ควบคุมพี่ชาย กระรอกน้อยนั่งแทะเมล็ดแตงโม ความรู้สึกนุ่มๆทำให้พี่ชายลังเลที่จะปล่อยมือ ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไร ยังไม่ทันจะคิดออก พ่อบ้านก็เดินเข้ามา คุณหนูครับเจ้าของบ้านเรียกให้เข้าพบ กระรอกน้อยตกใจ เจ้าของบ้านคือพ่อไม่ใช่หรอ แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ใช่หรอ ทำไมถึงเรียกฉันไป เขาจะไล่ฉันออกไปจากที่นี่หรือไม่ เห็นพี่น้องเข้ากันได้ดี พ่อบ้านก็ดีใจปลื้มปริ่ม พากระรอกน้อยไปเปลี่ยนชุดก่อน พี่ชายมองดูฝ่ามืออยู่นาน ยังมึนงงอยู่กับความน่ารักของน้องสาว องครักษ์ก็ดูมีความสุขไปด้วย คุณหนูน่ารักจริงๆ เมื่อคุณหนูลงมาบนมือกระหม่อมรู้สึกตื่นเต้นมาก พี่ชายหงุดหงิดว่าทำไมเจ้าถึงวางเธอไว้ในมือ หลังจากรู้องครักษ์เป็นคนพากระรอกน้อยเข้ามา พี่ชายสิงโตถามอย่างใจเย็นว่า เอามือออกมา ข้าจะลอกหนังของเจ้าออก องครักษ์ร้องให้น้ำตาไหล แต่กระรอกน้อยไม่กลัวเขา เธอคงจำได้ว่าข้าเป็นพี่ชาย องครักษ์พูดว่า คุณหนูเป็นออกเหมือนกับองค์ชาย ผลกระทบจึงมีน้อยกว่า ดูเหมือนว่าหัวของเจ้าต้องการย้ายที่ องครักษ์ยอมจำนน องค์ชายพูดอะไรก็แบบนั้นเลย หลังจากนั้นไม่นานทั้งสามก็มาถึงห้องทำงานของราชา เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็เจอกับผู้ชายผมยาวหน้าตาหล่อเหลาและดูอ่อนโยน เขาทักทายสิงโตด้วยรอยยิ้ม คำนับกระรอกน้อยอีกครั้งและแนะนำตัวเอง เขาคือเจริญตัวแทนของพระราชา ท่านดยุกกำลังตามหาคุณหนู คุณหนูสามารถใช้ลูกบอลคริสตัลคุยกับท่านดยุกได้ กระรอกน้อยกำชุดแน่น ฉันไม่ได้คุยกับพ่อมา2ชั่วชีวิตแล้ว ควรจะพูดอะไรดี เจริญมีดวงตาที่แหลมคม คุณหนูคงจะช่างออดอ้อน ความคิดอาจจะเป็นไปได้ แต่สถานการณ์สงครามทางเหนือไม่สู้ดีนัก ความหมายคือคุณหนูไม่ควรเพิ่มความสับสนวุ่นวาย ถ้าคุณหนูเข้าใจความจริงที่ส่งคุณหนูเข้าไปอยู่เมืองหลวง อาจจะไม่ทำตัวแบบนี้ หัวใจของกระรอกน้อยเต้นไม่เป็นจังหวะ พ่อจะเป็นเหมือนน้าหรือเปล่า รู้สึกไม่ดีกับฉันและไม่อยากเจอฉันหรือเปล่า ดูเจริญหัวเราะ และคำพูดที่ซ่อนอยู่บาดหัวใจกระรอกน้อย สิงโตกอดไหล่กระรอกน้อย และพูดว่าคุณพูดไร้สาระมากเกินไปแล้ว เจริญขอโทษที่ยุ่มย่าม ทันใดนั้นก็มีสัญญาณมาจากลูกแก้ว เขาเรียกกระรอกน้อยให้วางมือไว้บนลูกแก้ว ทันใดนั้นแสงส่องประกายขึ้น คำพูดของพ่อเข้ามาในหัว เจ้ามาถึงทางเหนือได้อย่างไร เมื่อได้ยินเสียงพ่อครั้งแรก กระรอกน้อยมึนงงเล็กน้อย เมื่อกระรอกน้อยไม่ตอบ พ่อจึงถามอีกว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองหลวง เมืองหลวงหรอกระรอกน้อยพูดโดยไม่รู้ตัว กระรอกน้อยตกใจ คิดถึงเรื่องก่อนจะมาที่นี่ หลังจากที่เขาตบเจ้าชายในเมืองหลวง และหนีมาทางเหนือ